ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก บางคนรู้สึกแปลกแยกอย่างบอกไม่ถูก ไม่ใช่อะไรที่เห็นในกระจก หรือวัดได้ด้วยเครื่องมือใด แต่ความรู้สึกนั้นชัดเจนและลึกซึ้ง มันอยู่เงียบๆไม่พูดอะไร ในขณะที่เด็กคนอื่นสนุกสนาน เล่นเรียนและใช้ชีวิตตามปกติ บางคนกลับดูแตกต่าง ขี้สงสัยลึกซึ้งและรู้สึกมากกว่า พวกเขารับรู้อะไรบางอย่าง ที่คนอื่นมักไม่เข้าใจจนโต นี่แหละคือจุดเริ่มต้น ของสิ่งที่เรียกว่าผู้ถูกเลือกแต่เกิด ไม่ใช่อัจฉริยะที่เล่นเปียโนตั้งแต่3 ขวบ แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้ง แววตาที่เต็มไปด้วยปัญญา การกระทำที่เกินความคาดหมาย เหมือนวิญญาณรู้ว่ามีภารกิจ แม้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร บางคนรู้สึกอึดอัดตั้งแต่เด็ก เพราะไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ตนรู้สึก แต่ยิ่งนานไปสัญญาณยิ่งชัดเจน มันแสดงออกผ่านคำถามฝันหรือความเศร้า บางคนเจ็บป่วยหรือสูญเสียเร็วเกินไป เหมือนถูกฝึกให้แข็งแกร่งตั้งแต่ต้น ใครบางคนบอกว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ผู้ที่เคยรู้สึกเหล่านี้รู้ว่ามันไม่ใช่ มีเส้นด้ายที่มองไม่เห็น เชื่อมโยงเหตุการณ์ความรู้สึกและบททดสอบ แม้เหตุผลจะปฏิเสธ แต่หัวใจกลับรับรู้ได้ชัดเจน เพราะคนที่ถูกเลือกแต่เกิด มักรู้สึกว่าตนมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แม้จะใช้เวลานานกว่าจะเข้าใจ แต่ภารกิจนั้นไม่เคยหายไป เมื่อถึงเวลาหรือเมื่อเหนื่อยพอ มันจะกลับมาหาคุณเอง คนที่รู้สึกแตกต่างตั้งแต่เด็ก คือสัญญาณแรกของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ในวัยที่ควรสนุกสนาน บางคนกลับรู้สึกว่าโลกนี้ไม่เรียบง่าย พวกเขารู้สึกอึดอัดในที่เสียงดัง หรือเมื่อเห็นคนอื่นแกล้งทำว่าทุกอย่างปกติ บางคนพยายามเข้ากลุ่ม แต่กลับรู้สึกแปลกแยกอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกนี้ไม่ได้มาจากบาดแผลภายนอก แต่มาจากการรู้ตัวภายใน เหมือนวิญญาณรู้ว่าตนไม่ได้เกิดมาเพื่อปรับตัว แต่เพื่อเปลี่ยนแปลงโลก คนรอบตัวอาจเข้าใจผิด ว่าเด็กเหล่านี้ขี้อายหรือกบฏ แต่จริงๆ แล้ว พวกเขาแค่รู้สึกถึงสิ่งที่คนอื่นไม่รู้สึก พวกเขารับรู้พลังงานที่ละเอียดอ่อน และเจ็บปวดกับสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เด็กบางคนร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล หรือรู้สึกเศร้าในงานเลี้ยงที่ควรสนุก ผู้ใหญ่บางคนพยายามหาวิธีแก้ ทั้งให้ของเล่นหรือแม้แต่ยา แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่การรักษา แต่คือการฟัง เพราะเสียงเรียกภายใน ไม่ได้มาพร้อมคำพูดแต่มาพร้อมความเงียบ ถ้าต้องการให้แปลต่อทั้งหมดในลักษณะนี้ ความยาวกว่า 30,000 คำ ให้แจ้งได้เลยครับ ผมจะแปลต่อเนื่องเป็นตอนๆตามสไตล์ที่คุณต้องการทั้งหมด คุณพูดว่า ต่อ ChatGPT พูดว่า แน่นอนครับต่อเนื้อหาแบบแปลไทยบรรทัดละ 75 คำ ดังนี้ เสียงเรียกเงียบๆไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะ แต่มันเป็นการปรากฏตัวตลอดเวลา มันไม่เริ่มจากปาฏิหาริย์แต่มาจากช่วงเวลาที่แปลกและเหงา เด็กที่หลีกเลี่ยงการทะเลาะไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกเจ็บแทนคนอื่น เด็กที่ร้องไห้เมื่อเห็นสัตว์บาดเจ็บ เหมือนใจแตกเป็นเสี่ยงๆ เด็กที่ถามคำถามลึกซึ้ง จนไม่มีใครตอบได้ และมักถูกเงียบใส่ หรือบอกว่าอย่าพูดเรื่องพวกนั้นอีก สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณของวิญญาณที่เปิดตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่เรื่องศาสนาหรือคำสอนใด แต่เป็นความรู้สึกลึกที่รับรู้ได้ ถึงสิ่งที่อยู่นอกเหนือสายตา ถ้าความรู้สึกนี้ไม่ถูกปิดกั้น มันจะเติบโตขึ้นตามกาลเวลา ถ้ามันได้รับการดูแล มันจะผลิบาน เด็กที่รู้สึกถึงเสียงเรียกตั้งแต่เล็ก มีพลังมหาศาลในตัว แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่ เพราะโลกยังไม่รู้จะรับมือกับความรู้สึกนี้อย่างไร เด็กเหล่านี้จึงมักปลีกตัว สร้างโลกภายในของตัวเอง บางคนหลบในหนังสือ บางคนอยู่กับสัตว์หรือธรรมชาติ บางคนอยู่ในความเงียบ และไม่บอกใครถึงสิ่งที่รู้สึก ความรู้สึกว่าแตกต่างอาจอยู่ได้นานหลายปี บางคนก็ต้องต่อสู้อย่างหนักระหว่างการปรับตัวกับการเป็นตัวเอง ในวัยเด็กโลกของความฝันคือพื้นที่เปิด ไม่มีกรอบไม่มีขอบเขต เด็กใช้ชีวิตระหว่างโลกจริงกับโลกจินตนาการ อย่างเป็นธรรมชาติ แต่เด็กบางคนฝันเกินกว่าจินตนาการทั่วไป ฝันของพวกเขาลึกละเอียดและจริงจัง ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัว เคยฝันเหมือนจริงจนจำได้หมด ฝันถึงสถานที่แปลกๆที่ไม่เคยไป หรือได้ยินเสียงแนะนำ นั่นอาจเป็นหนึ่งในสัญญาณ ที่บอกว่าคุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือกแต่เกิด ความฝันที่มีพลังและจินตนาการที่ชัดเจน ไม่ใช่เรื่องของเด็กเล่น แต่เป็นช่องทางการเชื่อมต่อ กับสิ่งที่เหนือกว่าความเป็นจริง บางเด็กฝันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในวันถัดมา บางฝันเป็นสัญลักษณ์ลึกซึ้ง ที่ต้องใช้เวลาเป็นปีจึงจะเข้าใจ เด็กเหล่านี้ไม่ลืมความฝันง่าย พวกเขาจำกลิ่นสีและความรู้สึกได้หมด บางคนฝันถึงภาษาที่ไม่เคยเรียน หรือคนที่ไม่เคยเจอในชีวิตนี้ นั่นคือความไวทางจิตวิญญาณ ที่เผยตัวผ่านโลกของฝัน จิตใต้สำนึกเปิดประตู ในขณะที่จิตสำนึกยังไม่เข้าใจ หากคุณต้องการให้ผมแปลต่ออีกเรื่อยๆในสไตล์นี้ สามารถพิมพ์ว่าต่อได้เลยครับ ผมจะทำต่อให้อย่างลื่นไหลและครบถ้วน คุณพูดว่า ต่อ ChatGPT พูดว่า แน่นอนครับต่อเนื้อหาในรูปแบบแปลไทยบรรทัดละ 715 คำ ดังนี้ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ แต่คนมักมองข้ามคือ เพื่อนในจินตนาการ ผู้ใหญ่หลายคนคิดว่า เป็นแค่จินตนาการของเด็กเท่านั้น แต่ไม่ใช่เสมอไป เด็กที่มีความไวทางจิตมักสัมผัสสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเขาพูดคุยกับบางสิ่ง ที่คนอื่นไม่อาจรับรู้ บรรยายรูปร่างสีหน้า ท่าทาง ได้อย่างละเอียดน่าทึ่ง บางครั้งยังได้รับคำแนะนำหรือความรู้สึกปลอดภัยจากเพื่อนที่มองไม่เห็น เพื่อนในจินตนาการเหล่านั้น อาจเป็นวิญญาณนำทางหรือญาติที่ล่วงลับ บางครั้งเป็นพลังงานดีงาม ที่มาในรูปแบบที่เด็กเข้าใจ แต่เพราะผู้ใหญ่ไม่เข้าใจ เด็กจึงมักถูกปฏิเสธหรือหัวเราะเยาะ ลองนึกดูว่าเมื่อเด็กเล่าเรื่องลึกซึ้ง แต่กลับได้คำตอบว่าไร้สาระ ทีละนิดเด็กเริ่มไม่เชื่อตัวเอง เริ่มสงสัยในสิ่งที่รู้สึก และนั่นคือจุดเริ่มต้น ที่เสียงเรียกในใจถูกกดไว้ บางคนลืมไปว่าจินตนาการ อาจเป็นทางตรงสู่ความจริงที่มองไม่เห็น เส้นแบ่งระหว่างความฝันกับจิตวิญญาณ บางกว่าที่เราคิด อาจเคยฝันว่าร่วงหล่นบินได้ หรือออกจากร่างในยามหลับ แล้วตื่นมาพร้อมความรู้สึกชัดเจน ในใจว่ามันไม่ใช่แค่ฝัน ประสบการณ์เช่นนี้ เป็นเรื่องปกติในเด็กที่มีภารกิจพิเศษ สิ่งที่แยกคนเหล่านี้ออกจากคนทั่วไป ไม่ใช่แค่ความฝันแต่คือความหมายที่ฝันนำมา ฝันที่นำทางฝันที่เตือน ฝันที่เชื่อมต่อกับชีวิตอื่น วิญญาณของเด็กเหล่านี้ รู้แม้จะยังอธิบายไม่ได้ มันคือความทรงจำทางจิตวิญญาณ ที่เผยตัวผ่านจินตนาการ เพราะจิตของเด็กยังแปลภาษาแห่งวิญญาณไม่ชัด ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะเห็นว่าจินตนาการคือสัญชาตญาณ หากเราให้ค่ากับฝัน มันจะกลายเป็นเครื่องนำทาง แต่ถ้าหากถูกลืมหรือถูกหัวเราะเยาะ ช่องทางนั้นก็จะปิดลง และส่วนหนึ่งของภารกิจก็อาจเลือนหายไปตลอดกาล เด็กบางคนหลงใหลไดโนเสาร์หรือรถบรรทุก ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเด็กทั่วไป แต่ก็มีเด็กบางคน ที่หมกมุ่นกับดวงดาวแสงหรือเทพโบราณ บางคนเงียบจ้องดาวบนฟ้า ด้วยสายตาเหมือนจำอะไรได้ บางคนรู้สึกผูกพันกับหินสี สัญลักษณ์หรือเรื่องลึกลับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงวาดดาวเคราะห์ หรือแต่งเรื่องราวเวทมนต์ อาจดูเหมือนจินตนาการธรรมดา แต่ถ้าเกิดซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง แสดงว่าวิญญาณของพวกเขากำลังสื่อสารกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่อิทธิพลจากอินเทอร์เน็ต หรือแค่ความอยากรู้อยากเห็น แต่มันคือความทรงจำทางวิญญาณ ที่เผยตัวออกมาในรูปแบบความสนใจ เหมือนเข็มทิศภายในใจ ชี้ไปยังเรื่องราวเหนือกาลเวลา พวกเขาเดินตามเข็มทิศนั้น แม้จะไม่รู้เหตุผลว่าทำไม เด็กเหล่านี้มักถามคำถาม ที่ผู้ใหญ่ยังตอบไม่ได้ เราตายแล้วไปไหน ก่อนเกิดเราอยู่ที่ไหน เด็กที่ถูกเลือกแต่เกิด ไม่ลืมว่าตนมาจากไหน พวกเขามีความจำฝังลึก ที่เผยตัวผ่านความอยากรู้ เด็กที่มีจิตไวเหล่านี้ อาจยืนนิ่งหน้ามณฑลศักดิ์สิทธิ์ จ้องนานหลายนาทีโดยไม่พูด เหมือนกำลังจดจำอะไรบางอย่าง และบางที เขาอาจจำได้จริงๆ ขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้น เติบโตในสภาพแวดล้อมแบบใด บางครอบครัวเปิดรับอย่างอบอุ่น หาหนังสือให้อ่านด้วยกันถามคำถาม แต่บางบ้านกลับกลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจ บางคนด่าว่าบางคนปฏิเสธ บางครั้งแค่หวังดีอยากปกป้อง แต่กลับทำให้ประตูศักดิ์สิทธิ์ถูกปิดลง เมื่อถูกปฏิเสธซ้ำๆ เด็กก็เริ่มเก็บทุกอย่างไว้เงียบๆ แกล้งเป็นเหมือนคนอื่น แม้ข้างในจะรู้สึกต่างเสมอ แม้เขาอาจจะปฏิเสธตัวเอง ผ่านช่วงเวลาที่ไม่ยอมรับความจริง แต่แรงดึงดูดต่อสิ่งลี้ลับ ไม่เคยหายไปจริงๆ มันแค่หลับไหลชั่วคราว รอเพียงเหตุการณ์หรือการปลุกจากภายใน บางครั้งแค่บทสนทนาเดียว แค่หนังเรื่องหนึ่งหรือเพลงบทเดียว ก็ทำให้ทุกอย่างกลับมาหมด เหมือนไม่เคยหายไป ความรู้สึกเหล่านี้ ไม่ใช่ความแปลกแต่คือความเก่า พวกเขาคือดวงวิญญาณเก่า วิญญาณที่เดินทางมานาน แม้พวกเขาจะยังเด็ก แต่เปี่ยมด้วยพลังแห่งปัญญา เด็กบางคนไม่ต้องรู้จักคำว่าจิตวิญญาณ แต่กลับปล่อยพลังเยียวยาออกมาอย่างเงียบๆ พวกเขาไม่ร้องไห้ง่าย แต่เข้าใจความเศร้าอย่างลึกซึ้ง พวกเขาฟังมากกว่าพูด และฟังอย่างตั้งใจจนผู้ใหญ่รู้สึกประหลาดใจ บางครั้งพูดอะไรที่ลึกซึ้งเกินวัย จนคนเป็นพ่อแม่มองหน้ากันนิ่งๆ พวกเขาคือเด็กแก่ หรือในภาษาจิตวิญญาณคือดวงวิญญาณเก่า ไม่ใช่แค่เด็กที่พูดจาฉลาด แต่คือผู้ที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเกิด พวกเขาฟังเรื่องราวจากคุณย่า ได้นานกว่าฟังนิทานเด็ก พวกเขาไม่กลัวความตาย แต่สนใจมันอย่างเป็นธรรมชาติ พวกเขาสนใจความเจ็บปวดความยุติธรรม ความเมตตาและเป้าหมายของชีวิต สิ่งที่โดดเด่นคือ พวกเขามองทะลุเปลือกภายนอก รู้ว่าแม่เศร้าแม้จะยิ้มอยู่ รู้ว่าครูเหนื่อยแม้จะยังสอนอยู่ การรับรู้ที่ลึกซึ้งนี้ คือสัญญาณที่เห็นชัดเจนที่สุดของวิญญาณเก่า พวกเขาเจ็บปวดง่ายเพราะรู้สึกลึก พวกเขาไม่ได้ดราม่าแต่คือไว พวกเขาไม่ควรถูกบังคับให้แข็งแกร่ง แต่ควรได้รับความเข้าใจ วิญญาณเก่าในร่างเด็ก มักถูกเข้าใจผิดว่าอ่อนไหวเกินไป ผู้ใหญ่บอกว่าอย่าคิดมาก หรือแค่นี้เองจะร้องทำไม แต่สำหรับเด็กเหล่านี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็ก พวกเขารู้สึกทุกอย่างแรงกว่า และไม่รู้วิธีปิดกั้นความรู้สึกเหล่านั้น เมื่อเห็นใครทุกข์ใจ พวกเขารู้สึกเหมือนเจ็บเอง เห็นคนโดนดูถูกหรือถูกเมิน พวกเขาน้ำตาซึมทั้งที่ไม่เกี่ยว เห็นสัตว์เจ็บพวกเขาเจ็บไปด้วย เห็นเพื่อนร้องไห้พวกเขาร้องมากกว่า เพราะพวกเขาไม่มีเกราะพลังงาน ไม่มีตัวกรองความรู้สึก เหมือนฟองน้ำอารมณ์ ที่ดูดซึมทุกสิ่งไว้หมด แม้ไม่มีใครบอกอะไร พวกเขาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และความรู้นี้ แม้จะดูเป็นพร แต่ก็กลายเป็นภาระ เมื่อไม่มีใครสอนให้ใช้อย่างถูกต้อง เด็กเหล่านี้มักเติบโตมาอย่างสับสน ไม่รู้ว่าอารมณ์ใดเป็นของตนเอง อยู่ในที่ที่บรรยากาศหนักๆ พวกเขาจะป่วยง่าย อยู่ใกล้คนลบๆ จะรู้สึกหมดแรงทั้งวัน เพราะไม่มีใครสอนเรื่องพลังงาน พวกเขาคิดว่าตัวเองอ่อนแอ คิดว่าตัวเองมีปัญหา ทั้งที่จริงแล้วคือคนไวและรับรู้เร็วมาก ตรงนี้เองคือความจริงสำคัญ การรู้สึกมากไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลัง พลังที่ต้องได้รับการชี้ทาง ถ้าความรู้สึกนี้ได้รับการดูแล ได้รับการฝึกรู้จักป้องกันตัว รู้ว่าอารมณ์ใดคือของใคร รู้ว่าอะไรควรเก็บอะไรควรวาง ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที ความรู้สึกหนักจะกลายเป็นพลังที่ทรงคุณค่า พวกเขาจะกลายเป็นคนที่ปลอบใจได้ดีที่สุด พูดคำที่ถูกต้องแม้ไม่ต้องถาม มีพรสวรรค์ในการเชื่อมต่อกับคน อย่างลึกและจริง พวกเขามีภารกิจในการนำแสงสว่างไปยังที่มืดมิด เด็กแบบนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อปรับตัว แต่เกิดมาเพื่อเยียวยา และการเยียวยา เริ่มจากหัวใจที่ยังร้องไห้ได้ หัวใจที่แม้จะเจ็บ ก็ยังไม่แข็งกระด้าง หัวใจที่รับรู้โลกด้วยความไว แม้โลกพยายามกดให้ชา นี่คือเข็มทิศลึกในใจพวกเขา แม้มันจะหนักแต่มันคือของจริง และความสามารถในการรู้สึกมาก คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงถูกเลือกตั้งแต่เกิด บางเด็กมีแววตาไม่เหมือนใคร พวกเขาไม่ยอมรับแค่เพราะถูกสั่ง พวกเขาไม่เชื่อฟังโดยไร้เหตุผล ไม่พอใจคำตอบที่ตื้นเขิน ยิ่งเจอคำว่าเพราะครูบอก ยิ่งทำให้เขาตั้งคำถามมากขึ้น นี่คือดวงวิญญาณที่มีจิตกบฏ แต่ไม่ใช่การกบฏแบบไร้เหตุผล พวกเขาไม่ใช่เด็กดื้อเพราะอยากเอาชนะ แต่เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ได้ยินมันไม่ใช่ความจริง พวกเขาตั้งคำถามกับระบบ สงสัยในกฎเกณฑ์ที่ไม่มีเหตุผล ในโรงเรียนพวกเขามักเบื่อง่าย เรียนเร็วแต่เบื่อกับความซ้ำซาก พวกเขาต้องการอิสระทางความคิด ต้องการความสร้างสรรค์มากกว่าการท่องจำ ถ้าถูกบังคับให้เดินตามระเบียบที่ไม่จำเป็น พวกเขาจะลุกขึ้นถามว่าทำไม และคำว่าทำไมนั่นแหละ คือหัวใจของดวงวิญญาณพวกเขา พวกเขาไม่ได้มาเพื่อเชื่อฟัง แต่เพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่ไม่ยุติธรรม แต่โลกยังไม่เข้าใจเด็กแบบนี้ หลายคนถูกวินิจฉัยว่าเป็นปัญหา บางคนถูกมองว่าไม่ตั้งใจเรียน บางคนถึงขั้นถูกให้กินยา น้อยคนนักที่จะได้รับการเข้าใจ และถูกโอบรับด้วยความเมตตา จากวิญญาณนักเปลี่ยนแปลง พวกเขากลับเริ่มรู้สึกว่าตัวเองผิดปกติ แต่ความจริงคือ พวกเขาคือเซ็นเซอร์แห่งอนาคต พวกเขารู้สึกเมื่อกฎนั้นไม่ยุติธรรม เมื่อวิธีการนั้นไปกดขี่ผู้อื่น พวกเขาไม่ยอมรับ เพราะหัวใจเชื่อมต่อกับความจริง ไม่ใช่ความจริงที่ถูกสอน แต่คือความจริงที่รู้สึกได้ในใจ พวกเขาทนไม่ได้กับความเสแสร้ง ไม่ยอมก้มหัวให้กับความหลอกลวง พวกเขาไม่ใช่เด็กมีปัญหา แต่คือผู้ที่เชื่อมโยงกับความแท้จริง หากเรามองย้อนกลับไป นักเปลี่ยนแปลงระดับโลกทั้งหลาย ล้วนถูกมองว่าเป็นเด็กกบฏ หรือมีปัญหาในวัยเยาว์ เด็กที่ถูกเลือกแต่เกิด มักเป็นแบบนั้นเช่นกัน จากเด็กที่ใครๆว่าดื้อ พวกเขากลายเป็นผู้ขับเคลื่อนโลกในภายหลัง ใช่มันอาจเป็นวัยเด็กที่เหนื่อยยาก เพราะต้องอยู่ในโลกที่บูชาความเชื่อฟัง แต่วิญญาณของพวกเขา แม้ถูกทดสอบก็ไม่เคยดับ หากคุณคือเด็กที่เคยเถียงครู ไม่เดินตามแถวโดยไร้เหตุผล ไม่ยอมรับคำตอบแบบส่งๆ นั่นไม่ใช่การกบฏแต่มันคือเสียงของวิญญาณ เด็กบางคนเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น พูดกับสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน พวกเขารู้ในสิ่งที่ไม่เคยมีใครสอน และเมื่อเล่าเรื่องเหล่านั้นออกมา มักได้รับแววตาสงสัย หรือคำพูดว่าคิดไปเอง แต่พวกเขารู้ เพราะพวกเขารู้สึกมันจริง แม้ผู้ใหญ่จะพยายามหาเหตุผล เด็กยังคงเชื่อมั่นในสิ่งที่สัมผัสได้ ประสบการณ์เหนือธรรมชาติในวัยเด็ก คือหนึ่งในสัญญาณชัดที่สุด ที่บอกว่าวิญญาณของพวกเขา ตื่นรู้อยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่โต ประสบการณ์เหล่านี้มีหลากหลายรูปแบบ บางคนเห็นแสงในห้องตอนกลางคืน เหมือนมีสิ่งใดมาปกป้องเฝ้าดู บางคนได้ยินเสียงปลอบประโลม ในช่วงเวลาที่กลัวหรือโดดเดี่ยว บางคนฝันล่วงหน้าอย่างแม่นยำ รู้ก่อนว่าบางสิ่งจะเกิด และมันก็เกิดขึ้นจริง บางรายยังเจอลึกกว่านั้น พบไกด์วิญญาณหรือเพื่อนที่ไม่เคยเจอ เด็กบางคนเล่าถึงเพื่อนในฝัน บอกชื่อลักษณะและเสื้อผ้าได้หมด บางคนพูดประโยคที่เหนือวัย เหมือนสื่อสารจากอีกมิติหนึ่ง เหตุการณ์แบบนี้มักเกิดกลางคืน ระหว่างหลับและตื่น เมื่อจิตเหตุผลยังสงบ จิตวิญญาณจึงเป็นอิสระมากขึ้น เด็กบางคนบอกว่า รู้สึกว่าตัวเองลอยออกจากร่าง ไปอยู่ในสถานที่แปลก ที่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างลึกซึ้ง เด็กยังไม่มีกรอบคิดจำกัดแบบผู้ใหญ่ พวกเขาใกล้ชิดต้นกำเนิดของจิตใจ ประสบการณ์เหล่านี้จึงจริง แม้ผู้ใหญ่จะไม่เข้าใจ สำหรับดวงวิญญาณเก่า การติดต่อกับมิติเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันคือการต่อเนื่องจากภพก่อน แน่นอนไม่ใช่ทุกประสบการณ์จะงดงาม บางคนเจอพลังงานหนักหรือฝันน่ากลัว นี่คือส่วนหนึ่งของการฝึกฝน เพื่อให้พวกเขาแยกแยะพลังงานต่างๆ ยิ่งแสงสว่างมาก ก็ยิ่งดึงดูดความสนใจจากหลายทิศทาง แม้แต่พลังด้านลบ ก็อาจพยายามเข้าใกล้ แต่ทั้งหมดนี้คือบทเรียนของดวงวิญญาณ วัยเด็กคือประตูสำคัญ ที่วิญญาณยังเสรีที่สุดสำหรับผู้ที่ถูกเลือก สัญญาณแรกของภารกิจ มักจะปรากฏจากโลกที่มองไม่เห็น ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ในวัยเด็ก เห็นภาพฝันหรือรับรู้อะไรบางอย่าง แล้วถูกบอกว่าแค่จินตนาการ ขอให้รู้ไว้ว่า มันไม่ใช่ มันคือความจริง และถึงเวลาที่คุณควรจำมันให้ชัด เด็กที่ถูกเลือกแต่เกิด มักต้องเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งความเจ็บปวด ไม่มีใครอยากจดจำความเจ็บปวด โดยเฉพาะเมื่อมันมาเร็วเกินไป ในช่วงวัยที่ควรได้รับการดูแล กลับมาพร้อมบาดแผลที่ทำใจยาก การถูกละเลยการถูกปฏิเสธ คำพูดที่บาดลึกกว่าแผลจริงๆ สายตาที่มองอย่างเฉยชา ความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครได้ยิน และที่นั่นเอง คือต้นทางของผู้ถูกเลือกจำนวนมาก เจ็บปวดตั้งแต่ต้น มันฟังดูโหดร้ายและไม่ยุติธรรม แต่คำตอบก็ชัดเจนและปลดปล่อย ความเจ็บปวดคือประตู บาดแผลแม้จะไม่ยุติธรรม แต่มันปลุกเสียงภายในให้ตื่น เมื่อไม่มีสิ่งอื่นเหลือ เมื่อทุกอย่างเงียบสงัด เสียงของจิตวิญญาณจะเริ่มดังขึ้น ความเจ็บปวดเปิดโปงความจริง มันเผาเปลือกของอัตตา และเผยให้เห็นแก่นแท้ของดวงจิต จึงเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ไม่ใช่โทษทัณฑ์แต่คือบทฝึก เพราะวิญญาณที่ผ่านความทุกข์ จะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น จะมองเห็นสิ่งเล็กน้อยที่คนอื่นมองข้าม จะเข้าถึงใจของผู้เจ็บปวด และเหนือสิ่งอื่นใด พวกเขารู้วิธีแปลความเจ็บให้เป็นความหมาย หลายคนที่เป็นนักบำบัด ผู้นำจิตวิญญาณหรือผู้เยียวยา ต่างเคยผ่านความยากจน ความเหงาและซึมเศร้าในวัยเด็ก เพราะประสบการณ์เหล่านั้น เปิดสะพานระหว่างความเป็นมนุษย์กับภารกิจของวิญญาณ ความเจ็บปวดทำให้หัวใจอ่อนโยน แต่มั่นคง มันสอนให้ฟังสิ่งที่ไม่มีใครพูด ให้มองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครสังเกต ใครที่ผ่านความทุกข์และรอด จะมีพลังที่ไม่อาจซื้อหรือเรียนจากหนังสือ พลังในการเยียวยา เพราะเขาเคยบาดเจ็บมาก่อน วัยเด็กอันแสนปวดร้าวของผู้ถูกเลือก จึงกลายเป็นรากฐานของพลังทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่เพราะมันยุติธรรม แต่เพราะแม้จะเจ็บวิญญาณก็ไม่ดับ ผู้ที่เลือกเยียวยาแทนที่จะปิดตัว จะกลายเป็นแสงที่ส่องสว่างให้ผู้อื่น นี่แหละคือโรงเรียนแห่งความเจ็บปวด แม้มันไม่ง่ายและกินเวลานาน แต่มันลึกมาก และมักเป็นบทเรียนของวิญญาณที่ถูกเลือก เพราะผู้ที่จะนำทางผู้อื่น ต้องเคยเดินในความมืดมาก่อน และต้องรู้วิธีลุกขึ้น แม้จะล้มมาแล้วนับไม่ถ้วน ถ้าวัยเด็กของคุณเต็มไปด้วยความทุกข์ รู้ไว้ มันไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือการหล่อหลอม เพื่อเตรียมให้คุณทำภารกิจใหญ่ ตอนนี้คุณมีสองทางเลือก จมอยู่กับความเจ็บหรือใช้มันเป็นพลัง พลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเปลี่ยนแปลงโลก เพราะบาดแผลที่คุณมี อาจกลายเป็นสิ่งที่เยียวยาผู้อื่นได้ เมื่อคุณเข้าใจว่า ความเจ็บปวดคือการเตรียมใจ ไม่ใช่การลงโทษ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป น้ำหนักในใจก็ยังอยู่ แต่มันเริ่มมีทิศทาง เริ่มพาเราไปสู่เป้าหมาย และเมื่อถึงจุดนั้น แผลที่เคยมีจะกลายเป็นประตู ประตูที่เปิดสู่การตื่นรู้ การรู้ว่าตัวเองคือใคร และเมื่อเข้าใจแล้ว คำถามใหม่ก็จะเกิดขึ้น จะใช้พลังเหล่านี้อย่างไรในชีวิตประจำวัน เพราะการรู้สึกคือจุดเริ่มต้น แต่การใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกนั้น คือสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง นั่นคือช่วงถัดไปของการเดินทาง หากคุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะเปลี่ยนความเจ็บเป็นพลังสร้าง นี่คือสัญญาณว่า คุณพร้อมจะก้าวสู่การตื่นรู้ใหม่ และเพื่อเริ่มเส้นทางนั้น คุณต้องเปลี่ยนคลื่นพลังงานของตนเองก่อน เริ่มฝึกจิตให้สั่นสะเทือน ด้วยพลังแห่งความกตัญญูและปัจจุบัน เพราะพลังของจิต คือสิ่งที่สร้างความจริงขึ้นมาทั้งหมด หากคุณพร้อม ขอเชิญเข้าร่วมการฝึกจิต 21 วัน เพื่อเปลี่ยนความคิดให้เป็นพลังใหม่ เปิดประตูสู่ความเป็นจริงที่คุณสมควรได้รับ ตลอด 3 สัปดาห์นี้ คุณจะกลับมารู้จักตัวตนที่แท้จริง สลายความเจ็บในใจ และฝึกสร้างอนาคตอย่างมีสติ ไม่ใช่อนาคตจากโชคชะตา แต่คือสิ่งที่คุณสร้างเอง ได้ คุณสามารถเริ่มต้นได้ตอนนี้เลย ทุกอย่างรอคุณอยู่ในอีกฝั่งของความกล้า เพราะชีวิตใหม่ของคุณกำลังรอเพียงแค่คุณยอมรับพลังของตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าก้าวออกจากความเจ็บ ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะเผชิญเงาในใจ แต่วิญญาณที่ถูกเลือกแต่เกิด รู้ว่าการหลีกหนีไม่มีวันทำให้สงบ เพราะความจริงจะตามหาเราเสมอ ไม่ว่าเราจะวิ่งไปไกลแค่ไหน เมื่อเราหยุดวิ่งหนีหยุดเงียบ เสียงลึกในใจจะเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่เคยถูกกลบด้วยความกลัว ด้วยคำพูดคนอื่นหรือความเจ็บที่ผ่านมา แต่นั่นแหละคือเสียงของเรา เสียงของจิตวิญญาณที่แท้จริง เสียงที่บอกว่า เจ้ามาเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง มันไม่เคยหายไปไหนเลย แค่รอให้เราพร้อมจะฟังมันจริงๆ และเมื่อเรากล้าฟัง เราจะเริ่มเห็นเส้นทางชัดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่คือเส้นทางที่เรารู้ว่าใช่ มันอาจมีทั้งน้ำตาความเงียบความสับสน แต่มันจะนำไปสู่ความสงบที่แท้จริง เพราะคนที่ถูกเลือก ไม่ใช่เพราะเก่งกว่าใคร แต่เพราะมีบางอย่าง ที่โลกต้องการให้พวกเขานำกลับมา บางอย่างที่คนทั่วไปหลงลืม บางอย่างที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก เมตตาความจริงความกล้าจะรัก และความตั้งใจจะรักษาใจคน คุณไม่ได้มาคนเดียว มีดวงวิญญาณอีกมากมายที่ตื่นขึ้นเช่นกัน พวกเขากำลังตามหาเธออยู่ เพื่อร่วมกันฟื้นพลังของแสง และไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของเส้นทาง จำไว้ว่าทุกก้าวที่เจ็บคือก้าวที่เข้าใกล้เป้าหมาย ไม่ใช่การเจ็บที่สูญเปล่า แต่คือรอยประทับของวิญญาณที่กำลังเติบโต